สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยค่ะ วันนี้ก็มาเจอเจอกับน้องฝนเสรีไทยรถสวยนะคะ วันนี้นะคะก็มีรถตู้เข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะคะ Toyota Commuter คันนี้นะคะเป็น สองจุดแปด จี แอล เกียร์ธรรมดานะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม สีขาวคันนี้นะคะ ราคาเพียง หนึ่งล้านหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สภาพตัวรถสวยนะคะสำหรับพี่ๆคนไหนที่สนใจนะคะ อยากได้รถเอาไปใช้งาน อยากได้รถเอาไปขับนะคะ วันนี้ก็มาจัดคันนี้เลยนะคะ ใครที่สนใจอยู่นะคะน้องฝนมีไฟแนนซ์รองรับการทำป้ายเหลืองป้ายฟ้านะคะพี่ๆคะรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นะคะ รับประกันโครงสร้างหลักรถของเราไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคันเลยนะคะ คนไหนที่สนใจอยู่นะคะ อยากได้รถเอาไปใช้งานนะคะ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนอยู่จังหวัดอะไรนะคะ เราก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้าน และมีบริการส่งรถให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านนะคะ สนใจก็สามารถทักกันเข้ามาหาน้องฝนได้เลยนะคะ ใครที่สนใจรถตู้นะคะนั่งหน้าสั้นหน้ายาวเครื่อง สองจุดแปด หรือเครื่อง สามจุดศูนย์ นะคะ ก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ประวัติดีออกรถในงบน้อยทำให้ได้นะคะ เรามีบริการจัดส่งรถให้ถึงหน้าบ้าน แล้วก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยนะคะ สนใจพี่ๆก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ พี่ๆคะติดต่อน้องฝน ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ติดต่อน้องฝนได้เลยนะคะ ใครสนใจคันนี้เนาะสอบถามได้นะคะ เดี๋ยวน้องฝนจะพาพี่ๆไปดูรถกันนะคะ นี่สัญลักษณ์โตโยต้าอยู่จุดกึ่งกลางของตัวรถคันนี้น้องเพิ่งเข้ามานะคะ ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดเนาะพี่ๆอย่าเพิ่งตกใจเนาะดวงไฟไม่มีคราบเหลืองเลยนะคะ ใสกิ้งใสสะอาดเลยนะ สภาพยังปกติอยู่นะ สภาพยังสวยอยู่นะคะ มีไฟตัดหมอกให้สองจุดนะพี่ๆอ่า นี่ยางของ โยโกฮาม่านะคะอ่า นี่แล้วก็ล้อแม็กเดิมโรงงานนะคะ สภาพตัวรถสวยนะคะ สีขาวนะคะ เหมือนใครที่กำลังหาอยู่นะ ก็สอบถามน้องฝนได้นะคะ นี่คันนี้ก็ไม่น้อยมาก ไม่อยู่ที่หนึ่งแสน หกร้อยแปดสิบสี่ถือว่าไม่น้อยนะ คันนี้เกียร์ธรรมดานะคะ นี่ค่ะ ในหน้าจอมาให้เรียบร้อยนะคะ เปิดเพลงอะไรใช้งานได้ คันนี้ก็มาในส่วนของเบาะหนังมาเรียบร้อย เบาะเป็นสีชาเย็นเลย คือเบาะสวยมากๆค่ะพี่คะ เบาะสภาพดีสภาพสวยนะคะ นี่ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วนะได้เบาะอย่างเดียวก็หรูหรามากแล้วนะคะพี่พี่จ๋า นี่สภาพสวยมาก คอนโทรลด้านหน้าอะไรก็เป็นสี two-tone นะคะ นี่ค่ะ ภายในอะไรก็ยังสะอาดสะอ้านนะคะพี่พี่ขานี่ด้านบนก็ยังใช้งานได้ปกตินะคะ ม่านบังตาอะไรก็ยังเปิดใช้งานได้ปกติเนาะนี่ค่ะ อ่าเดิมๆสวยแท้แน่นอนนะคะ ใครที่สนใจอยู่นะคะ รถตู้นะคะ สองจุดแปด จี แอล นะคะ เกียร์ธรรมดาก็สอบถามน้องฝนได้เลยเนาะ นี่ค่ะนี่เป็นเกียร์ธรรมดาหกสปีดเนาะพี่ๆนี่ คันนี้นะคะอ่ะ เหมือนพี่ๆคนไหนที่หาอยู่นะคะรถตู้หน้ายาวนะจ๊ะติดต่อน้องฝนมาได้เลยนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ติดต่อกันเข้ามาได้เลยเนาะนี่ตัวนงตัวน็อตนะคะไม่มีรอยแกะรอยขยับน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงนะคะพี่พี่ขา ยังคงสภาพสวยเดิมแท้นะคะ นี่ แล้วก็ตรงนี้อ่าที่เปิดกระจกที่รถกระจกอะไรก็นี่ล็อกอะไรก็ยังใช้งานได้ปกตินะคะพี่จ๋า สวยงามกันเลยทีเดียว นี่ค่ะผ้าม่านอะไรก็ยังใช้งานได้ปกตินะคะเดี๋ยวน้องฝนพาพี่ๆมาดูรอบคันนะคะนี่ก็เป็นทางออกฉุกเฉินนะของน้องฝนนะคะรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นะคะสองปี หนึ่งหมื่น กิโลนะคะอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนและรับประกันโครงสร้างหลักรถของเราไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคันเลยนะคะพี่ขาสามารถตรวจสอบได้เช็คได้นะคะถ้าสมมุติว่าเจอว่ากอไม้มาน้ำท่วมมาพลิกคว่ำมาก็ทางร้านยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยค่ะด้านหลังก็มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะนี่ค่ะ นี่สัญลักษณ์โตโยต้าอยู่จุดกึ่งกลางของตัวรถนะคะไฟเลี้ยวไฟเบรกนะคะก็ไม่มีคราบเหลืองเลยนะคะใสกิ้งใสสะอาดเลยนะคะสภาพยังคงสวยงามเดิมแท้แน่นอนนะคะตัวรถนะคะก็คือยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะพี่ๆค่ะนี่ ก็คือสภาพสวยนะคะรับประกันของเราไม่มีชนอย่างแน่นอนอันนี้เพิ่งเอามาเพิ่งลงมาจากกรุงเทพเลยนะให้ดูสภาพแบบสดๆเลยนะคะเดี๋ยวก็เอาไปล้างเดี๋ยวไปทำความสะอาดให้นะคะก็จะกลับมาสวยนะคะพี่ๆค่ะ อ่ะของเราไม่มีตัดต่อกอไม้นะคะโครงสร้างเดิมแท้นะคะพี่ๆค่ะนี่ค่ะ อ่าอันนี้ไม่ได้เป็นประตูเปิดอัตโนมัตินะแต่ว่ามันจะมีเป็นประตูที่ล็อกออโต้นะคะ นี่ค่ะภายในอ่า สามสามสามนะคะ เบาะนะสามสามสามเบาะแต่งมาให้แล้วก็ด้านหลังก็ผ่ามาให้เรียบร้อยนะคะพี่ๆจ๋านี่เลยก็จะเป็นทางออกฉุกเฉินตรงนี้นะคะก็สามารถทำป้ายเหลืองก็ได้ป้ายฟ้าก็ได้เหมือนกันนะคะมีที่ทุบกระจกอะไรมาให้ครบนะคะก็กว้างขวางเนาะไม่อึดอัดไม่แออัดนะคะนั่งได้สะดวกสบายนะคะ มีผ้าม่านอะไรที่ทุบกระจกอะไรมีมาให้ครบนะคะพี่ๆคะคันนี้ก็ปีใหม่ไม่น้อยนะคะถือว่าก็ไม่ได้เยอะเนาะ มีวิธีการทุบกระจกอะไรก็บอกลูกค้าอย่างชัดเจนนะคะผ้าม่านอะไรก็ใส่มาให้เรียบร้อยถ้าไปซื้อป้ายแดงก็คือพี่ๆไม่ได้อะไรมาเลยผ้าม่านก็ไม่ได้เบาะก็เป็นเบาะผ้าเดิมแท้นะคะ คือไปเอาไปตกแต่งก็หลายบาทอยู่นะคะพี่ๆจ๋า นี่วัวมงวัวหมอนอันนี้ก็คือสวยมากก็เรียกว่าหมอนมิกกี้เมาส์นะคะก็เข้ากับตัวรถได้สวยงามมากนะคะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะ อ่ะ เพดานพี่เอาไปแต่งวีก็แต่งได้ แต่ว่านี้เขาแต่งมาให้เรียบร้อยนิดนึงตรงนี้นะคะ วี ไอ พี แล้วก็มีหน้าจอทีวีมาให้อ่ะไปใส่เพิ่มทำอะไรเพิ่มก็ได้นิดนึงนะคะพี่ๆคะตรงนี้อยากจะนั่งสองคนหรือนั่งสามคนก็ได้นะคะพี่ๆคะนี่ค่ะอ่ะถังดับเพลิงอะไรก็มีมาให้ครบนะคะนี่ค่ะ นี่ สวยงาม ใครที่สนใจอยู่นะคะ รถตู้นะคะ Toyota Commuter นะคะ คันนี้ สองจุดแปด นะคะ จี แอล ปี สองพันยี่สิบสาม สีขาวสวยๆ คันนี้นะคะ ก็ติดต่อน้องฝนมาได้นะคะ นี่มี belt อะไรมาให้ทุกที่นั่งนะคะ เปิดใช้งานได้ปกตินะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เอ่อพับเบาะเนาะ คนด้านหลังก็ขึ้นได้อะไรได้นะคะพี่พี่จ๋าอันนี้ก็อ่ะของยังมีอยู่ยังไม่ได้ออกเนาะนี่ตัวนงตัวน็อตสติกเกอร์อะไรก็นี่ตรงนี้ก็คือบอกว่าห้ามเอามือไปตั้งตรงนี้เวลาปิดประตูมันก็จะโดนนะคะพี่พี่จ๋าอ่าคันนี้มันจะเป็นเอ่อปิดออโต้นะนี่ล็อกออโต้นะคะพี่พี่ใครที่สนใจอยู่นะคะสำหรับรถตู้คันนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านด้านหน้านิดนึงนี่ค่ะนี่ตรงนี้ก็นั่งได้สามคนนะคะ หรือจะนั่งสองคนก็นั่งได้นะคะ ก็สามารถพับเบาะด้านหน้าตรงนี้ได้เลยนะคะพี่พี่จ๋าอ่าสวยงามจริงๆคันนี้นะคะ มีหน้าจออะไรก็มีมาให้ครบนะคะ หน้าจอก็ใหญ่อยู่นะคะพี่พี่จ๋าอ่ะภายในสวยมาก นี่ค่ะ ตัวนงตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับนะคะน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงแท้นะคะ นี่อ่ามีผ้าม่านมาให้ ใครที่สนใจอยู่นะคะ อยากจะได้รถตู้เอาไปใช้งานนะคะ อยากจะได้รถตู้เอาไปขับนะคะ ก็สามารถทักกันเข้ามาหาน้องฝนได้นะคะ สอบถามน้องฝนได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า โทรกันเข้ามาได้เลยนะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้าน มีบริการส่งรถให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านนะคะ พี่ๆจ๋าไม่ว่าอยู่ที่ไหนอยู่จังหวัดอะไร ก็สอบถามกันเข้ามาหาน้องฝนได้นะคะ รถทุกคันนะคะ เรามีการตรวจเช็คให้มากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุด เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะคะ ก่อนออกรถนะคะพี่ขาหาน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ คือขัดเคลือบสีให้หมดให้ใหม่ทั้งคันเลยนะคะพี่ๆคะใครสนใจนะคะ ก็ติดต่อน้องฝนมาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า โทรกันเข้ามาได้ปรึกษากันเข้ามาได้นะคะ สนใจก็ลองปรึกษาในเรื่องของเอกสารนะคะ ไม่ว่าพี่ๆทำอาชีพอะไรนะคะ อยากจะมาออกรถกับน้องฝนออกได้ทุกอาชีพค่ะ ให้มีแหล่งที่มาของรายได้ให้ชัดเจนก็สามารถมาออกรถกับน้องฝนได้นะคะพี่ๆค่ะคือทุกจังหวัดทุกอาชีพออกรถได้หมดเลย ไม่ว่าจะทำป้ายเหลืองหรือป้ายฟ้าได้หมดนะคะ น้องฝนให้ไฟแนนซ์ไปเซ็นเอกสารให้ถึงบ้าน แล้วก็ส่งรถให้ถึงหน้าบ้าน ลูกค้าไม่จำเป็นต้องมาเนาะเรายินดีนะคะพี่ขาบริการส่งถึงที่เลยนะคะ ติดต่อน้องฝนมาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า โทรหาน้องฝนได้ติดต่อน้องฝนได้เลยนะคะ ยินดีมากๆค่ะพี่ๆขาสนใจก็ทักกันเข้ามาได้ร้านมีทั้งหมด สาม สาขาสำนักงานใหญ่อยู่กรุงเทพมีนบุรี แล้วก็อยู่สุราษฎร์ธานี สอง สาขา สุราษฎร์ธานีอยู่ที่สี่แยกตาปาหนึ่งสาขาและทางไปสนามบินหนึ่งสาขาใกล้ที่ไหนไปที่นั่นแวะกันเข้ามาดูรถแวะกันเข้ามาชมรถกันได้เลยนะคะ สนใจโทรหาน้องฝนได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า โทรกันเข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษากับพี่ๆทุกคนเลยนะคะ พี่ๆขาอยากได้รถตู้เกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้ไม่ว่าจะหน้าสั้นหน้ายาวลองปรึกษากันเข้ามาดูก่อนได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องฝนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ